สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องลูกหลานที่เข้ามาติดตามช่องของ Newชัยพฤกษ์นะครับ เย็นแล้วครับ ใกล้จะ5 โมงแล้วผมจะทำการปล่อยปลาที่เทียบไว้ลงรัดกันนะครับ คือพ่อพันธุ์เป็น Dragon Black Dragon นะครับ แล้วแม่เป็น นีโมแฟนซีนะครับ ที่ถ่ายคลิปลงพานกันเมื่อตอนสายๆวันนี้ครับ ผมพานทุกวันนะครับนะพานวันละ1 นาที2 นาที ผมเอาอาหารให้เยอะเกินไปไหมครับเนี่ยเป็นไข่เป็นเต้าหู้ไข่บดละเอียดนี่ครับเราทำการปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงรัดกันวันนี้นะครับ วันที่ 21 ก็จะปล่อยไว้สัก3 คืนนะครับถึงจะมาเปิดดูอีกทีครับว่าจะได้ไข่ไหมนะครับพอปล่อยแล้วก็ใช้แผ่นพลาสติกนะครับ ปิดเลยปิดเป็นไว้นิดหน่อยครับนะส่วนอีกคู่เนี่ยนะครับนะอีกคู่หนึ่งจะเป็นการปล่อยให้เทียบกันอยู่นะครับ คือเอาตัวเมียไว้ในแก้วนะครับนะเป็น ผมจะทำการ inbreed ครับคอกนี้มันเป็นปลาคอกเดียวกันนะครับนะจากการที่ทดลองเพาะเมื่อตอนเดือนธันวาก็เอาคู่ที่ใกล้เคียงกันสีที่เราถูกใจนะครับ เอามาในชั้นรุ่นลูกนะครับ เขาเรียกว่าเป็น inbreed นะครับ จาก outbreed มาก็ได้ลูกมา ผมไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครั้งแรกมา outbreed ก็ไปกันไปมั่วๆนะครับนะ ก็ได้ลูกมา ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าลูกเขาจะให้ผลไหมนะครับ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยตัวผู้แล้วในชั้น inbreed นี้จะเป็นยังไงบ้างยังไม่ทราบนะครับ นี่นะครับ เป็นพ่อพันธุ์หางยาวนะครับ ตัวที่คัดแล้วว่าสวยนะครับนะสำหรับความรู้สึกของเจ้าของนะครับ แต่ท่านอื่นอาจว่าจะเป็นปลาไม่สวยปลาเด็กๆก็ได้นะครับนะ ก็ถือว่าเอาที่ใกล้เคียงกับตัวเมียมีมันใกล้เคียงกันไหมเนี่ยครับ แต่ก็ยังดีครับที่เป็นคอกเดียวกันครับลองดูว่า ความจริงผม inbreed มาแล้วอีกคู่นะคู่แรกที่เลือกนะครับ มาเป็นคู่ของ ธงชาตินะครับนะแต่ คล้ายคล้ายธงชาติเป็น รุ่นลูกครับ แต่ตัวเมียเขาเล่นงานตัวผู้จนขอบชายสีแดงกระจุยไปหมดเลยครับนะกลายเป็นปลาพิการไปเลย คู่นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบคู่ธงชาติอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะครับนะก็ ทดลองดู วันนี้ก็3 นาทีกว่าๆแล้วครับนะเราปล่อยรัดหนึ่งคู่ Black Dragon กับแม่แฟนซีนิโมกับเรามา inbreed สายหางยาวสาย Half Moon นะครับนะในลูกคอกเดียวกัน ก็ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมติดตาม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เอาถ่ายภาพตรงนี้นะชัดดีนะครับนะลาไปด้วยครับ